สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพามาปลูกต้นชมจันทร์ค่ะ ยอดโผล่แล้วค่ะ ยังไม่ได้ลงกระถางนะคะ เอาชำใส่กระถางเนี่ย เพาะค่ะ เพาะใส่กระถางเล็กเอาไว้ รากโผล่ข้างล่างหมดแล้วค่ะ วันนี้จะพามาปลูกในกระถางนะคะ นี่ค่ะ เตรียมกระป๋องรองก้นกระถางไว้อีกแล้วค่ะ จะใส่นี่ค่ะ น้ำหมัก จุลินทรีย์ค่ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ เอาใส่ไปในก้นกระถาง ก้นกระป๋องก่อน ใส่ลงไปค่ะเพื่อนๆใส่รองก้นกระป๋องค่ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยค่ะ น้ำสวยสีสวยเลยค่ะ แล้วก็เติมน้ำค่ะเพื่อนๆเติมน้ำให้เต็มกระป๋องค่ะเพื่อนๆพอเราเติมน้ำเต็มทุกกระป๋องแล้วเราก็ไปปรุงดินกันค่ะเพื่อนๆ ปรุงดินกันค่ะเพื่อนๆ นี่คือเปลือกไข่นะคะ ตำเอาไว้แล้วค่ะ นี่ เยอะเลย อันนี้คือดินเก่าค่ะเพื่อนๆ มีทรายแล้วก็มีถ่านด้วยค่ะ ส่วนอันเนี้ยใบก้ามปูหมักค่ะเพื่อนๆ กรอบมาแล้ว หมักไว้นานแล้ว นี่ค่ะเปลือกไข่เยอะเลยค่ะ พอเราปรุงดินเสร็จแล้วเราก็จะปลูกกันแล้วนะคะเพื่อนๆ ค่ะ เอาเปลือกมะพร้าวเอา เปลือกมะพร้าวสับมา ปิดนี้หน่อยค่ะ ปิดกันดินลงไปในกระป๋องน้ำนะคะ นิดหน่อยค่ะ เติมดินเลยนะคะเพื่อนๆ ใบก้ามปูก็เยอะเปลือกไข่ก็เยอะค่ะ รากเยอะมากเลยดู นี่ รากเต็มไปหมดเลยค่ะเพื่อนๆ ต้นชมจันทร์นะคะเพื่อนๆ เพาะไว้จนยอดออกยอดยาวแล้วค่ะ เลยนะคะ ปลูกไว้กินเองค่ะเพื่อนๆ ดอกเขาจะบานตอนเย็นๆ เดี๋ยวพอมีดอกแล้วก็จะ พามาอัปเดตอีกทีนะคะเพื่อนๆ ปลูกแบบมีน้ำสำรองก้นกระถางนะคะ เขาจะได้ไม่เหี่ยวค่ะ ถ้าเกิดเราลืมรดน้ำ ค่ะ ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ ปลูกแล้วก็รดน้ำเอาไว้ในร่มก่อนสัก 2-3 วันนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ